สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับพันธกิจวีรยุทธ์ต่างใจเย็นนะครับ วันนี้นะครับพระคำที่จะหนุนจิตชูใจพี่น้องปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่114นะครับพี่น้องครับเพราะว่าหัวข้อที่เราจะศึกษาด้วยกันนั่นก็คือ ที่ลี้ภัยและโล่ของข้าพระองค์นะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นโล่ของข้าพระองค์ข้าพระองค์ฝากความหวังไว้ที่พระวจนะของพระองค์ พี่น้องที่รักครับจากข้อพระคัมภีร์ดังกล่าว เราสามารถเรียนรู้ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและเป็นโล่กำบังของเราดังนี้ พี่น้องครับพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นโล่กำบังของเรา พระธรรมสดุดี119ข้อที่114เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สวยงามที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างผู้เขียนสดุดีกับพระเจ้า พระเจ้าทรงเปรียบพระองค์เองเป็นทั้งที่ลี้ภัยและเป็นโล่กำบัง ซึ่งเป็นภาพที่ทรงพลังและให้ความอบอุ่นแก่ผู้ที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบาก พี่น้องครับเหตุใดพระเจ้าจึงเป็นที่ลี้ภัยและโล่กำบังของเรา ประการที่หนึ่งนะครับ พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง เพราะว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน พระเจ้าทรงเป็นที่หลบภัยที่ปลอดภัย เราสามารถวางใจในพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ครับ ประการที่สอง พระองค์ทรงรู้จักเราดีกว่าที่เราเข้าใจตัวเอง พระองค์ทรงเข้าใจความเจ็บปวดความกลัวและความต้องการของเราอย่างถ่องแท้ ประการต่อมานะครับพระองค์ทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่ง ไม่ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาใดพระองค์ทรงมีอำนาจที่จะช่วยเหลือและปกป้องเราเสมอนะครับ และประการสุดท้ายนะครับ พระองค์ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนั่นหมายความว่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะทำผิดพลาดเพียงใดขอเพียงให้เรากลับใจใหม่สารภาพบาปของเราและเริ่มต้นใหม่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเราจะเรียนรู้ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและโล่กำบังของเราได้อย่างไร ประการแรกนะครับให้เราสร้างความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า โดยการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์และนมัสการพระเจ้าเพราะว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าแม้ว่าบางครั้งนะครับเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องพื้นๆใช่ครับพื้นๆนี่แหละครับเรื่องพื้นฐานนี่แหละฮะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับพี่น้องครับ ประการต่อมาคือการวางใจในพระสัญญาของพระองค์พระวจนะของพระเจ้าเต็มไปด้วยพระสัญญาที่ให้ความหวังและกำลังใจ เช่นในพระธรรมอิสยาห์บทที่41ข้อที่10นะครับได้กล่าวว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า ให้เรายอมรับพระองค์ผู้เป็นผู้ควบคุมชีวิตนะครับยอมรับให้พระเจ้าเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเรา ให้เรามอบความวิตกกังวลและปัญหาต่างๆให้พระองค์และวางใจว่าพระองค์จะทรงจัดการทุกอย่างให้เรานะครับ ประการต่อมานะครับแสวงหาความช่วยเหลือจากชุมชนคริสเตียน การมีพี่น้องในคริสตจักรเป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยให้เราได้เติบโตในความเชื่อและได้รับกำลังใจจากผู้อื่นนะครับ พี่น้องที่รักครับเหตุใดจึงต้องมีพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและโล่กำบังของเรา3อย่างนะครับ3พอนะครับ 1. เพื่อความสงบสุขภายใน เมื่อเราพบว่าพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเราจะพบความสงบสุขท่ามกลางความวุ่นวายโลกนี้มันวุ่นวายมากนะครับดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับวิ่งเข้ามาหาพระเจ้าและเราจะได้พบความสงบสุขท่ามกลางความวุ่นวายพอที่สองก็คือเพื่อเอาชนะความกลัวเมื่อเรามีพระเจ้าเป็นโล่กำบังเราจะไม่ต้องกลัวสิ่งใดและพอที่สามพอสุดท้ายนะครับ เพื่อมีชีวิตที่มีความหมายเมื่อเรามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าชีวิตของเราจะมีความหมายมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมจึงขอสรุปนะครับว่าพระธรรมสดุดี119ข้อที่114เป็นคำเชิญชวนให้เราทุกคน หันมาพึ่งพาพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและโล่กำบังของเรา เมื่อเราทำเช่นนั้นเราจะพบความสุขความสงบและความมั่นคงในชีวิตนะครับขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคำหนุนใจจากพันธกิจวีรยุทธ์ต่างใจเย็นนะครับเพื่อเราจะอยู่เย็นเป็นสุขและเป็นพรนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ